กลุ่มวันพีชบาวตี้รัชที่ใหญ่ที่สุดสมาชิกมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คน และมีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือแอดเอกพัฒน์ชูจิตสามารถเข้าไปกลางกันได้ไม่โดนโกงโดนเกลียด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ กราบสวัสดีชาว Artornative กันด้วยนะครับผมหน้าตอนนี้นะครับผมมีคนขอมานะสำหรับลูฟี่เกียร์ห้านะครับผมหรือลูฟี่นิกะนั่นเองนะครับผมคลิปนี้เดี๋ยวผมมาแนะนำเซตเหรียญที่ผมใช้เจ๋งๆสักเซตหนึ่งนะคุณดู op ผมนะครับผมผมเน้นโจมตีด้วยนะเพราะว่านิกะยุคนี้ครับจะต้องสลับเป็นสายหมัดนะครับผมนะยืนกันธงอย่างเดียวไม่ไหวฮะเออจะต้องเปลี่ยนเป็นสายหมัดบ้างสายวิ่งบ้างอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เลยใช้ในส่วนของ damage ไปด้วยนะครับผมบางคนชอบ op แบบนี้ก็แล้วแต่นะครับผมนะแล้วก็เหรียญที่ผมใช้พิเศษมากเป็นไฮไลท์เลยนะครับผมเอ่อเหรียญตรงกลางนะก็ความเสียหายได้ลดลงนะมันอยู่เกียรติสมบัติปกตินะและก็จะเด้งเลือดอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถ้าเกิดเราซัดปิวนิกาทุก skill เขาซัดปิวหมดนะครับดังนั้นเคาน์เตอร์ก็ซัดปิวอะไรก็ซัดปิวนะครับดังนั้นก็ให้เด้งเลือดไปเลยนะรวมถึง trait เขาด้วยจะเด้งเลือดเยอะมากนะครับผมก็ใส่เลือดเยอะๆก็จะเด้งเยอะนะและสิ่งสำคัญครับผมเมื่อเราทำซัดปิวศัตรูได้นะครับผมเราจะได้ skill สองอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเหรียญเส้นนี้ผมแถมให้ฮะก็คือเป็นเหรียญโคล่านะครับผมนะผมไปหามาตั้งนานนะผมยังหาเหรียญแบบที่ซัดปิวได้ skill สองยากมากนะครับผมถ้าใครมีเหรียญนี้บอกผมหน่อยนะครับผมนะแต่ผมหามาได้แค่โคล่านะครับผมหมายความว่าไงครับหมายความว่าถ้าคุณอ่าน passive นะนี่นี่ตรงนี้นะจะเด้งเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับกลายเป็นเด้งเลือด สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะแล้วก็จะย่น cooldown skill สองเมื่อซัดศัตรูปิวนะครับก็จะกลายเป็นเด้ง skill สอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าซัดสองตัวก็คือเด้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสามตัว หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะโอ้โห เฟี้ยวจัดนะครับผมนิกายุนี้อาจจะแอบเล่นยากแต่ผมบอกเลยว่าถ้าเคาน์เตอร์แม่นนะโคตรเกรียนนะ อี เค อี เค อี เค ทั้งเกมนะสนุกจริงๆนะครับคือคุณต้องฝึกเคาน์เตอร์นะเว้ยเพราะว่ามันมีจังหวะอยู่นะปัจจุบันเนี่ยสายวิ่งนะครับเขาจะแบบตีรัวๆไงเออมันเลยทำให้เราแบบเคาน์เตอร์เขาได้นะครับผมแต่ว่าตัวที่เป็นปัญหาที่ผมลงไปเจอมานะคือรุจิเว้ยเวลามันอยู่ในธงมันไม่ knockback ไงโอ้น่ารำคาญมากนะเราทำให้ผมไม่เด้ง skill ไม่เด้งเลือดด้วยนะอันนี้ถือว่าเล่นยากนึงแต่ว่าเอ่อลูฟี่ก็สามารถตบรุจิได้นะครับผมนะถ้าเราเปลี่ยนเป็นสายหมัดนั่นเองนะโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ลองเล่นให้ดูครับความเกรียนเป็นไงบ้างเอาละฮะ sup ก็คือผมใช้โซออนครับผมแล้วก็โลกใหม่นะครับทำไมใช้โซออนนะเพราะว่าสีขาวมันเยอะนะครับผมทำให้มันถึกนิดนึงนะครับผมนะแล้วก็เออพวกเออสีแดงไม่ค่อยมีละมีแต่เจอสีขาวนะครับสีอื่นไม่ค่อยกลัวนะครับผมแล้วก็ใครหาร้านตัวเกมราคาถูกนะครับผมเฟซบุ๊กดูใบเปิดให้บริการแล้วนะครับผมนะอย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับลดไป สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยมาแล้วครับผม gameplay แรกสำหรับที่การนะครับผมนะก็มีคนขอมานะจัดให้นะจ๊ะวัยรุ่นอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะจ๊ะมาเลยยึดไปก่อนวัยรุ่นนะครับผมฝั่งนั้นมีโดฟาด้วยนะคู่แค้นเก่าของเรานะครับผมมาละเติมเกตไปก่อนไม่ต้องรีบ นิก้ามันเอ่อเหรียญที่ผมใช้นะ มันย่นเร็วมากนะครับผมเร็วจนแบบแบบ The Flash เลยนะ เดี๋ยวเล่นให้ดูนะครับผมนะดูแบบไม่ไม่เรียกว่าไม่ทันตั้งตัวนะเฮ้นะคุณจะดูไม่ทัน คุณจะดูไม่ทันเลยทีเดียว ไม่หวง skill เรียบร้อย ปิด job ไปหนึ่งดึงเลยน้องโอ้โหขอบคุณนะไม่ใช่น้องนี่พี่ชาย พี่ชายผมนี่เองนะ ดึงธงฮะ <laughs> ดึงทำไมวะอัวก็นั่งอยู่อย่างเงี้ยเออโอ้โหเบานะครับผมไม่ไม่ไม่สะเทือนไม่สะเทือนนี่คุณดู skill ปึ้งเรียบร้อยฮะเราจะได้ไอ้นี่ด้วยนะฮะได้เลือดนะครับผมทำให้เราตายยากฮะนิกะยุคนี้ต้องเล่นแบบนี้เลยนะเว้ยต้องพึ่งเหรียญนิดนึงนะเพราะเปลี่ยนเหรียญผมว่ามันเก่งขึ้นเยอะเลยนะ อืมสวยสวยเลยสวยเลยอุ้ยมันซับ damage มาเหยียบกระหม่อมไปทีนึง วัดเดโรเจอร์ อือ <laughs> ว้าวไปแล้ว พี่ชายบอกอะไรของแกเนี่ยว้าวไปแล้วนะครับผมอืมอุ้ยเคาน์เตอร์ไม่ทันนะต้องเคาน์เตอร์แม่นเลยนะครับผมตัวนี้ต้องเคาน์เตอร์แม่นต้องหาจังหวะดีๆเหยียบไปทีนึงเออนั่นละดอทเมนอุ้ยเกือบนะครับผมถ้าโดนไปแรงอยู่นะอืมโอเค ไปเลยเคาน์เตอร์ อี เค ไปอืมเห็นไหมฮะมันมันเล่นได้นะครับเล่นได้ชอบมากชอบมากเลยเหยียบไปทีนึงอู้หลบได้นะ skill ช้าไปหน่อยอืมตัวนี้มันพริ้วตัวนี้มันพริ้วเออโอ้ยนี่ครับผมคามินาริไปอืมผมอยากไปดึงธงนะแต่ว่านะครับผมให้ใส่วิ่งดีกว่านะครับผมให้ใส่วิ่งดีกว่า เห็นไหมโอเคเรากันธงไว้นะกันตรงกลางนะนิกะนะครับเผื่อแม่งเจ๋งนะเจ๋งเลยนะครับผมตัวนี้โอเค มา มันมานะมันหลอยมันหลอยมันหลอยโอเคต่อยไปต่อยไปเออไม่เข้านะครับผมนะมันเด้งเด้งพอดีครับตัวผมไม่ได้เติมเกรดนี้ไงอืมพลาดไปหน่อยนะอืมคามินาริไปทีโอเคยึดทมินนะครับผมเดี๋ยวนี้นิกะต้องเปลี่ยนสายแบบบ่อยๆนะครับผมแล้วต้องเล่นนอกธงด้วยนะอันนี้พูดจริงนะถ้าเล่นในธงอย่างเดียวไม่ work นะครับผมไม่ work นะอืมถ้าแบบธงตามก็ต้องเล่นนอกธงกันเลยทีเดียวโอเคสวยครับผมโหฝั่งฝั่งฝั่งเขาโหดนะฮะฝั่งเขาโหดโอเคเน่เหยียบไปก่อนบาทาทมินไปก่อนอืมอย่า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 ยุ่งกับธงฉันคุณดูนี่ cooldown เห็นไหมโอ้โห knockback เลย cooldown เร็วยาวฮะไม่ติดฐานะไม่ว่ากันครับผมขอให้ knockback พออืมทำไรทำไรเออเอ้ยมันตีเราก่อนด้วยนะมันตีเรานะฮะมันโอ้ยไม่ไหวหรอกน้องอืมกับพี่จบยากเลยอย่างนี้ยากเลยนะโอเคขอบคุณ <laughs> โดฟาขอบคุณมากขอบคุณมากเอ้ยธงหายหมดเลยว่ะอืมนี่บาทาเรียบร้อยบาทาเทวะ <laughs> คนละชื่อคนละท่าเลยชนะป่ะแพ้โอ้โห กันธงไม่ทันนะ <laughs> โอเคไปพบ gameplay ต่อไปเลยครับ เอาละครับเกมที่สองกันแล้วนะครับผมนะอยู่ด่านมาริฟอร์ดเช่นเคยนะครับผมฝั่งนู้นเขามีวิ่งแปดตัวนะผมบอกเลยว่าโคตรโหด <laughs> ฝั่งเรานะมีแชงเหมือนกันนะครับผมแต่ฝั่งนู้นหูดูดิมันเปิดแชงสามตัวนะตึงมากตึงมากโอเคไม่ต้องรีบนะครับผมเติมเกมไปก่อนนะครับโอเคโรเจอร์เขาฉีกไปนะเขาไม่เอากลางนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะไปดักให้มาแล้วจ้าไปเริ่นมาแล้วหอยทากนี่นะครับผมกำลังโอ้โหเดินช้ามากเดินช้ามาก <laughs> เดินช้ามากตายหรือยังเออยังไม่ตายนะคามินาริไปก่อนนะครับผม knockback เออเอาแล้วเข้าธงไปแล้วนะครับผมแล้วก็จังหวัดเปียออกตัวแรงโอ้ยโดนไอ้นี่นะครับผมโดนขาหมูนะอืมโอเคยำกระหม่อมไปทีหนึ่งเด้งเลือดเยอะนะครับผมจังหวะจังหวะโอเคนี่เคาน์เตอร์ไปทีหนึ่งอืมสวยนะเขาตีเราไม่เข้าแล้วนะแชงแชงมาเหอะแชงนี่ไงอีเค แล้วก็คามินาริไม่โดนช่างแม่งนะครับผมแล้วก็ อี เค นะครับผมนะแล้วก็ อี เค เรียบร้อยได้สวยเนี่ยเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์คมๆหน่อยเคาน์เตอร์คมขี้ <laughs> เคาน์เตอร์มั่วเลยอืมพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเรารู้เชิงรู้เชิงนี่ยังโดนอยู่นะเหยียบหน้าไปทีนึงโดนแรงนะครับผม ต้องอย่าโดนเออช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยช่วยช่วยข้าหน่อยครับช่วยข้าหน่อยครับพี่พี่ครับช่วยผม <laughs> ช่วยผมฆ่าก่อน แล้วผมจะสู้เขายังไงเนี่ยนี่ไงแล้วก็เหยียบหน้าไปทีนึงอุ้ยแรงอยู่นะแต่ว่ามันไม่ knockback ไงประเด็นโอ้โหรุจิสองตัวสู้ไงก่อนอืมเอ๊ะ อี เค ทีดิอืม <laughs> อี เค ตายนะครับผม เกิดใหม่เป็นลูกโคชิงหนึ่งรอบนะครับผมนะโหดูดิเขาวิ่งแปดนะเพื่อนเพื่อนว่าตึงไหมเออนะครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวเราพลิกเกมช่วงท้ายเหลือทีหนึ่งเนี่ยตัดสินเลยฮะอืมจังหวะพลิกเกมเว้ยอืมโอเคสวยแล้วก็คามินาริดักไปก่อนนะครับดอทนะครับผมแล้วก็ตามด้วย skill เน่ไงบาจรังกันนะครับสุดเท่สุดตึงโอ้แม่งโดนโคตรแรงเลยรุจิบ้าบอนะอ่าอันแน่รุจิเลือดโลหมดเลยเหยียบไปทีนึงเรียบร้อยตายครับผมเออหมดรุจินี่คือยิ้มแล้วนะจะเป็นแชงผมโอเคอยู่นะเพราะมันอย่างน้อยผมได้เลือดนะครับผมเวลา <laughs> เวลาซัดปิวผมได้เลือดเนี่ยแน่งเจอรุจินี่รับมือยากยากนะครับผมอืมดีนะใส่ damage มาด้วยนะเวลาเป็นสายหมัดมันจะตึงหน่อยนะโอเคคามินาริไปทีอุ้ยสวยงามมากผมเห็นไหมผมบอกแล้วจังหวะพลิกเกมฮะอืม อี เค อี เค โอ้โหเลือดน้อยไปหน่อยนะกระเด็นโอเคมาแล้วจ้าอ่าเพื่อนดีเพื่อนดีสวยเดี๋ยวขึ้นเงินเดือนให้เหยียบหน้าไปที <laughs> โอเค อี เค มั่วๆเลยนะท้ายเกมฮะท้ายเกมไม่คิดเยอะฮะ อี เค อย่างเดียวฮะ อี เค อี เค อี เค ไป อี เค <laughs> ชอบมากเลยนะโอเคโอ้โหได้แปดพันนะผมโอเคเดี๋ยวไป gameplay สุดท้ายเลยครับ ถ้าคุณมองหาไอดีดองเพชรราคาเป็นมิตรแนะนำแอดเอกพัฒน์ชูจิตขายดีดองเพชรทั้งระบบ Android และ iOS อย่าลืมบอกมาจากช่อง Artornative ด้วยนะครับทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เอาละครับตอนสุดท้ายนะฮะสำหรับใครที่ขอมากด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมช่อง Artornative ยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะกับรับการเข้ามาดู One Piece Bounty Rush ครับผมลงคลิปเกือบทุกวันแน่นอนนะโอเคนะครับผมไปก่อนหนึ่งดอกโอเคโดนป่ะไม่รู้นะช่างแม่งนะครับผมนะโอเคเราเติมเกก่อนครับไม่ต้องรีบฮะอืมนะผมดู map ดีๆตัวนี้ดู map ดีๆฮะถึงแม้จะ warp ไม่ได้นะครับผมแต่น้อยเรากันธงระยะไกลได้นะเพราะ skill มันไกลมากนะครับผมอ่าเรียบร้อยฮะหนึ่งศพฮะสวยไปแล้วฮะ แฉงยังไงนี่โดนไปก่อนนะโอ้โหหมัดปืนกลยังยืดนะครับผมนะไม่เป็นไรเสียธงไม่เป็นไรครับนิกะมันสามารถพลิกเกมได้ฮะมันสามารถไปวิ่งดึงได้นะครับผมไม่ต้องรีบครับผมอืมมีจาบงจาบาด้วยว่ะตึงว่ะทีมนู้นนะฝั่งเราแม่งโล่สองนะโล่สามไม่มีวิ่งเลยนะครับผมอืมโอเคเอ็นเน็กดึงเองฮะโอ้โหเกตอย่างเยอะเกตอย่างเยอะอ้าวสวยงามครับผมปัจจรังเลยผมไม่ค่อยห่วง skill นะแตกหนึ่งแตกสองครับผมโอเคยึดจมินไปให้พี่ยึดสิครับให้พี่ยึดสิครับอืมให้พี่ยึดให้พี่ยึดโอ้โหนอนนอนไม่ให้พี่ยึดอะนอนอืมนี่โดนไปก่อนสวยดีมากนอนแย่งผมตลอดเลยนะโอเค มาดึงเร็วนะผมอืมยึดเรียบร้อย นอนเขาว้าไปนะโอ้โหเจอบีบอยอะ โอเค อี เค ไปก่อน อี เค นะครับผมนะช่างแม่งนะอืมนี่ต่อยเลยโอ้โหไม่เข้านะฮะไม่เข้าไม่เข้าต่อยไม่เข้านี่ลุมแล้วนะฮะนี่ลุมโอ้ติดบูทด้วยดวงดีจัด <laughs> ไอ้บ้าติดบูทพอดีด้วยนะแม่จังหวะดีจริงๆโอ้โหเกือบโดน instant kill ครับ นี่สปริงตัวขึ้นมาดอทมินเรื่องนั้นเหรอเนี่ยอุ้ยโดนด้วยนะนี่ครับผมเด้งเลือดเยอะเหยียบกระหม่อมไปทีหนึ่งตายฮะแชงอืม อี เค อ่าแบบอะไรแล้วไงปอง เรียบร้อยเขาโดนนะ <laughs> โคตรเฟี้ยวโดนได้ไงวะเออนิกะเขาก็มีนะไปเจอนิกะเยอะจังวะพอผมเล่นนิกะนะครับผมอืม อี เค ไปทีหนึ่งกระเด็นออกเลยเรียบร้อยฮะนี่ครับผม อี เค ต้องแม่นนะอืมยึดทมินโอเคสวยอะไรอะไรนี่คามินาริไปเทหนึ่ง อี เค ก่อนจังหวะชุลมุนเออนั่นแหละเหยียบหน้าครับผมหูดูคูดาวเร็วนะอืมไม่เป็นไรครับกันได้อยู่กันได้อยู่อืม อี เค ไปทีหนึ่งเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยฮะกดกรอดเลยมานี่ดิมานี่มานี่ดึงดิดึงดิอืมเหยียบหน้าไปทีนึงเห็นไหม skill มาไวนะครับหนึ่งสอง cooldown เร็วมากครับ cooldown เร็วมากกันโรเจอร์ได้เลยนะครับผม knockback เอาอีกอ่ะได้ดิได้ดิไม่จบไงเออเนี่ย skill สองมาแล้วนะ skill สองมาแล้วฮะอืมโอเคดอทมินไม่ขอบคุณนะขอบคุณมากขอบคุณมาก เออโอ้ยล้มแล้วยังไงต่อล้มแล้วยังไงต่อหืมหืมแล้วก็เหยียบไปทีนึง <laughs> คุณดูดิเออมาทีนะนอนนอนกว่าจะมาพี่เกือบตุยนะพี่โดนลุมสามโอเคน่าจะจบไปแล้วโอ้โหตอนนี้ตึงนะผมแต้มหมื่นป่าวะ น่าจะใกล้ใกล้เคียงใกล้เคียงเออนะครับผมเรียบร้อยโอ้โหเล่นมันอยู่นะนี่กะถ้าเล่นไปพิวนะคุณเล่นเป็นตัวเมนผมว่าเล่นได้อยู่นะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ